สวัสดีครับผม เจอกับผมในช่อง แปะตกปลาข้างโต๊ะนะครับ นี้ผมจะมาทำทุ่นชิงหลิวให้ดูนะครับผม เราไปดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์ผมก็เตรียมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มี ดอกสว่านครับ ดอกเล็กๆครับ1 มิลประมาณ 1.5 มิลครับ หนึ่งครับ สองก็ นี่คือเข็มร้อยมาลัยนะครับ สามครับคัตเตอร์ครับ ครับ สี่เลื่อยครับ เรา ก็เลื่อยให้มันได้ทรงแล้วไม่ต้องเป็นเหลาเยอะครับ นี่ครับเลื่อย นะครับกระดาษทรายครับ กระดาษทรายมีเบอร์ กระดาษทรายหยาบนะครับ เบอร์ 80ครับ ครับ กระดาษทรายละเอียดครับ มีเบอร์ 1,000ครับ อุปกรณ์ก็มี ประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือหนามงิ้วครับผม ที่ปั่นทุ่นครับ นี่ครับ ที่ปั่นทุ่นครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ อันนี้ผมได้เหลา เป็นรูปทรงให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ดูการ ทำกันเลย ตอนแรกนะครับ เราก็ดาทรายเบอร์ 80ครับ ตัดให้มันได้รูปกันนะครับ ได้ทรงกันนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดอาจจะ ก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ เลย เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยชำนาญนะด้านนี้เท่าไหร่นะครับ ผมก็เพิ่งหัดทำครับ ทำไปนะครับ ทำไปไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับ นี่เราก็ทำไปเรื่อยๆครับ เราจะทำให้มันจะกินตะกั่วน้อยที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ เฮ็ดทุ่นที่กินตะกั่วน้อยครับ เดี๋ยวรอให้มันเรียวๆหน่อยครับ ฝุ่น ตรงครับ ดูนะครับ เริ่มสวยแล้วครับ สวยขึ้นไปเรื่อยๆครับ อันไหนชอบส่วนไหน ก็แนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างเลยนะครับ ว่าน่าจะละเอียดแล้วนะครับ น่าจะ สวยแล้ว ผ้าเช็ดทีนะครับ โอ้โห ลายมันสวยมากเลยครับ ลายเขาสวยมากเลยครับ ต้องพอสักหน่อยครับ ไม่มน ยังไม่มน ว่าตรงนี้น่าจะได้ละ เรามาเอา <coughs> กระดาษทรายเบอร์ละเอียดขัดนะครับ กระดาษทรายเบอร์ละเอียด เราใช้เบอร์ 1000 นะครับ นี่ครับกระดาษทรายละเอียด ใช้เบอร์พันนะครับยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับไม่โฆษณานะครับ ต่อกันเลยครับ พับหน่อยนะครับพับหน่อย พับครึ่งครับ แกะไป ขัดให้มันเนียนนะครับ กระดาษทรายเบอร์พันเราขัดให้มันเนียนเบอร์หยาบๆเรา ขัดให้มันได้ทรงครับ พอได้ทรงปุ๊บเราก็เบอร์ละเอียดละเอียดครับ แล้วแต่นาชอบนะครับ ยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ อันนี้ผมหาไม่ได้ครับผมได้นี่ครับยิ่งเบอร์1,200โหเนียนคลิกครับ เบอร์1,200จะเนียนกว่านี้ครับ ครับ แป๊บนึงครับ กล้องไม่โฟกัสครับ ครับ เราจะถอดออกจากก้านนี้นะครับ อันนี้เราใช้เป็นเข็มร้อยมาลัยครับ เราจะเอาก้านคาร์บอนมาใส่นะครับใส่แทนครับถอดเนี่ยแล้วก้านคาร์บอนตัวนี้ใส่ครับ นะครับ ก้านคาร์บอนเราใช้ 0.1 ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู วิธีตอนนะครับ ตอนเรา ได้แล้วครับ ภาพมันจะหลุดเฟรมเลยนะครับ อาจจะปิดจะเบี้ยวไปหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับเราใช้เองครับ เล็งขอเล็งก่อน ก็ ไม่ตรงเท่าไรครับไม่เป็นไรครับ เราใช้เองครับ ต่อไปเราก็ ขัดอีกรอบนะครับ ให้มันได้เข้าทรงกับก้านคาร์บอนครับ แต่ผมว่าก็ เกือบโอเคแล้วครับ แต่ผมจะให้มันเนียนไปเป็นผิวเดียวกันเลยครับตรงนี้ครับ ครับ มันยัง เหลื่อมๆกันอยู่ สวยงามมาก หนามงิ้วครับหนามงิ้ว ปั่นสักนิดครับ มาเช็คดูกันครับ โอเคหรือเปล่า แตกครับ รอยแตกครับ ไม่เป็นไรครับ มาดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลงสีกันนะครับ ทำความสะอาดกันก่อน สีที่เราจะลงเป็นสีทองนะครับนี่ครับ สีที่เหลือที่ผมทำรอบที่แล้วครับ มันแห้งแล้วเราผสมทินเนอร์ครับนิดหน่อยครับผสมทินเนอร์แล้วก็ ใช้ได้นะครับ นี่ครับทินเนอร์ ครับ ใส่นิดเดียวครับ ปึ๊บ พอครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ กันเราอยู่ไหนล่ะ ประกันคนครับ ในสีมัน ละลายครับ สีทองครับสีทอง ครับ เรามาดูการลงสีเลยนะครับ จิ้มแค่ปลายๆนะครับ ก็ รอให้สีมันแห้งนะครับ ตอนนี้เราก็รอไปก่อนนะครับ เราจะลองมาดูวิธีการชุบเลยนะครับ นี่ครับ เรามาทำการชุบเลยนะครับ ชุบสัก3รอบครับ ให้น้ำมันหยดก่อนนะครับ จะมาเสียบไว้นี่นะครับ เขาหยดลงครับ แล้วก็รอครับ แล้วก็รอให้เขาแห้งนะครับแล้วก็เราชุบอีกสัก2รอบครับ นี่ครับ ชุบรอบแรกแล้วครับ ก็เงาอยู่ระดับหนึ่งครับ แต่มีตามมดขึ้นบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราลองหาอะไรจิ้มออกดูซิมันออกได้ป่ะ อาจจะไม่หายครับ ไม่เป็นไรครับ ชุบอีกสักรอบนะครับ ว่า2รอบน่าจะพอครับ ดูความเงาแล้ว อีกสักรอบนะครับ ถ้าไม่เงาเรา ถ้ามันยังไม่เนียนเราก็จะชุบอีกสักรอบเป็น3รอบนะครับถ้าเนียนแล้วเราก็เอาสัก2รอบก็พอครับ ชุบกันเลย เราจะไปเสียบไว้ที่เดิมนะครับ ให้มันหยดตัว ครับ นี่ครับเขาหยดไหมครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ปั๊บ หัวสองรอบน่าจะพอครับ เดี๋ยวเรามา ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาแห้งดีๆครับ แห้งสนิทครับแล้วเราค่อยมาใส่ หางกันนะครับ นี่ครับ ครับ เรารอเขาแห้งเราก็มาใส่หางดูนะครับ นั่นนะ จะไม่แห้งดีนะครับ เราจะ เอาผ้ามา นี่ครับตรงนี้นะนี่ โฟกัสครับ เราจะเอาผ้ามา เช็ดตรงที่มันนะครับตรงปลายนั่นนะครับ นะครับ เราจะได้ไม่ต้องขัดนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือวิธีของผมนะครับ มามีวิธีไหนก็แนะนำกันได้นะครับ เวลาเราจะเอาตัว หางทุ่นมาเสียบครับจะเสียบได้ง่ายครับ ไม่ต้องไปขัด นี่ผมว่าน่าจะได้ขัดสักนิดสักหน่อยครับ เพราะว่า ดูจากรูแล้วกับก้านคาร์บอนแล้วรูนี่มันเล็กกว่ากันครับ เดี๋ยวรอให้เขาแห้งกันนะครับแล้วเราก็มาขัด แล้วก็มาใส่กันครับ ระหว่างรอเขาแห้งครับเรามา เก็บกวาด ทำความสะอาดกันก่อนนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับนะ ว่าน่าจะแห้งแล้วครับ ดูลายเขาครับ โอเค เรามาใส่หางทุ่นกันเลยครับ เราจะใส่ได้เปล่า น่าจะใส่ไม่ได้ครับนะ เราต้องปั่นครับ ปั่นตรงปลายทุ่น ปลายก้านคาร์บอนนะครับ กระดาษทรายเบอร์ 1000 แล้วกันครับ ฉีกให้มันเล็กๆ นะครับ เริ่มกันเลย ครับ นั่นน่ะ กาวร้อน ฉีกไม่สุด ไม่สุดครับ ประมาณนี้ครับ ครับผม คลิปทำทุ่นชิงหลิวก็จบไปแล้วนะครับ ผมก็ฝากพี่ๆ น้าๆ ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องตกปลาเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ